อันตรายสุดๆถ้าปัสสาวะของท่านมีสี่สิ่งนี้ครับ สวัสดีครับผมหมอท๊อปนะครับและนี่คือ Doctor Top Channel ครับรายการสุขภาพที่ทั้งสนุกและมีสาระครับ วันนี้ครับเราจะมาคุยกันเรื่องของปัสสาวะครับ อันตรายสุดๆถ้าปัสสาวะของท่านมีสี่สิ่งนี้ครับโอ้โหน่ากลัวจริงครับก่อนไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งขอบคุณครับสำหรับท่านที่มีเวลาน้อยนะครับผมขออนุญาตให้กระโดดไปที่สามนาทีสุดท้ายครับผมสรุปไว้ให้เรียบร้อยแล้วส่วนท่านที่มีเวลาเราไปพร้อมๆกันเลยครับ สำหรับเรื่องของปัสสาวะนั้นเนี่ยผมว่ามันเป็นอะไรที่สำคัญมากท่านเชื่อไหมครับว่าการได้เข้าห้องน้ำอย่างมีความสุขเนี่ยเป็นความสุขแบบอันดับต้นๆของสิ่งมีชีวิตบนโลกนี้ท่านลองดูครับว่าถ้าท่านปวดปัสสาวะมากหรือว่าปวดหนักมากแต่ว่าไม่ได้เข้าห้องน้ำอ่ะโอ้โหมันเป็นไงมันทุกข์ทรมานนะฮะและก็มีโรคต่างๆที่มันแฝงมากับพวกสีต่างๆกลิ่นต่างๆเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังวันนี้ครับถ้ามันสำคัญท่านต้องตั้งใจครับเพราะว่ามันจะทำให้ชีวิตของท่านนั้นดีขึ้นอย่างคาดไม่ถึงครับมาดูข้อแรกกันเลยครับว่าอะไรนะครับที่จะทำให้ปัสสาวะของท่านนั้นดูน่ากลัวมากๆนั่นก็คือเรื่องของสีของปัสสาวะที่ไม่เหมือนเดิมนั่นเองครับ ต้องถามงี้ฮะเราต้องรู้จักสีที่มันมาตรฐานก่อนนะสีที่มาตรฐานคืออะไรมันก็คือประมาณสีเหลืองอ่อนๆนะฮะถ้าให้เทียบกับเบียร์เบียร์นี่มันจะเข้มไปนิดนึงต้องเป็นเบียร์ที่ใส่น้ำแข็งแล้วละลายแล้วนิดหนึ่งนะอ่าประมาณเนี้ยประมาณเนี้ยนะฮะอ่ามันก็จะสีเหลืองอำพันประมาณนั้นแต่ไม่เข้มมากนะครับเพราะฉะนั้นสีที่เปลี่ยนไปจากนี้ถือว่าผิดปกติมีอะไรบ้างเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังหนึ่งสีแดงสีแดงนี่ส่วนใหญ่ก็คือว่ามีเลือดผสมมานะฮะถ้ามีเลือดเยอะก็แดงเข้มมากถ้ามีเลือดน้อยก็แดงจางๆเหมือนน้ำล้างเนื้อถามว่าเฮ้ยทำไมปัสสาวะของเรามันถึงมีเลือดได้ก็เช่นมีการอักเสบมีจุดรอยเลือดไหลเล็กๆภายในกระเพาะปัสสาวะ มีนิ่วต่างๆที่ครูดผนังนะทางเดินปัสสาวะทำให้เลือดไหลการที่มีก้อนเนื้อการที่เป็นมะเร็งต่างๆนะฮะทำให้มีจุดเลือดไหลแบบนี้พบได้นะฮะพบว่าปัสสาวะของท่านจะมีสี แดงมากหรือว่าเป็นสีน้ำล้างเนื้อได้นะครับหรือว่าการทานอาหารบางอย่างนะฮะเช่นแครอทถ้าทานมากๆอาจจะพบว่าฉี่มีสีแดงได้นะครับและอีกอันนึงนะฮะอันนี้พบในคุณผู้หญิงก็คือ ประจำเดือนมันลงมาเปื้อนเพราะฉะนั้นถ้าช่วงที่ท่านมีประจำเดือนแล้วปัสสาวะของท่านมันมีสีแดงก็อย่าเพิ่งไปเครียดจนเกินไปนะครับลองหมดประจำเดือนดูซิว่าเป็นยังไงบ้างนะครับมาต่อกันที่สีต่อไปครับนั่นคือสีเหลืองเข้มปีเลยหมายความว่าอะไรหมายความว่า ได้รับน้ำน้อยไป ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านดื่มน้ำน้อยกว่าวันละ สองพัน ซีซีนะครับ แปลว่าได้น้ำน้อยไป และปัสสาวะจะมีสีเข้ม ซึ่งแบบนี้จะเสี่ยงกับการเป็นนิ่วและภาวะการขาดน้ำ ภาวะการขาดน้ำเนี่ยทำให้เราหงุดหงิดง่าย เครียดง่าย ร่างกายไม่สมบูรณ์แข็งแรง แก่ง่าย ผิวเหี่ยวง่าย คือมันไม่ดีอ่ะ เพราะฉะนั้นอย่างน้อยนะครับ น้ำวันละ แปด แก้ว หรือวันละ สองพัน ซีซี ขึ้นไป และถ้าท่านดื่มน้ำน้อยอ่ะ จะทำให้มีภาวะไตเสื่อมทีละนิดทีละนิด แล้วพอเป็นระยะยาวมันถึงขั้นไตวายเรื้อรังได้นะครับผม โอเคครับ มาต่อกันที่สีที่สามครับ นั่นก็คือสีส้มครับ สีส้มเนี่ยโดยส่วนใหญ่เนี่ย เกิดจากยา เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยู่ดีปัสสาวะมีสีส้มเนี่ยให้ลองดูซิว่ายาตัวไหนมันอาจจะทำให้ไปถามคุณหมอดูนะฮะ มีหลายตัวนะครับ หรือบางครั้งเนี่ยถ้าทานแครอทนะฮะ แต่ว่าไม่มากนักเนี่ยก็พบว่าปัสสาวะเนี่ยมีสีส้มได้ก็ไม่ต้องเครียดไปนะครับมาดูกันที่สีสุดท้ายครับ ปัสสาวะสีเขียวครับ โอ้โห น่ากลัวเหมือนกันนะฮะ สีเขียว คือถ้ามีสีเขียวจริงๆเนี่ยให้สงสัยเลยฮะว่าไตของท่านมีปัญหาแล้วรีบพบแพทย์โดยด่วนนะฮะ ก็ไปตรวจดูซิว่าเนื้อไตเป็นยังไง การทำงานของไตเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ก็ไม่ควรจะปล่อยไว้นะฮะ อะไรก็ตามที่สีปัสสาวะผิดจากปกติไปนะครับ อ่า แนะนำนะครับให้พบแพทย์นะครับ อย่าไปปล่อย อย่าไปชะล่าใจ รู้เร็วรักษาเร็วรักษาหายนะครับมาต่อกันที่ความผิดปกติอย่างที่สองครับ นั่นคือกลิ่นที่ไม่คุ้นเคยครับ ผมว่าปัสสาวะของเราเนี่ยเราคงคุ้นเคยกับกลิ่นของมันดีนะ <laughs> ก็คือตั้งแต่เกิดอะท่านได้กลิ่นปัสสาวะเป็นยังไงนั่นน่ะเขาเรียกว่ากลิ่นมาตรฐาน ผมไม่รู้จะอธิบายให้ฟังยังไงในคลิปนี้เหมือนกันนะฮะ ลองไปดมดูเอาเองแล้วกันนะฮะ นั่นแหละก็คือกลิ่นปัสสาวะมามาตรฐานนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามนะฮะที่กลิ่นมันไม่เหมือนเดิมจากนั้นน่ะ โดยส่วนใหญ่คือมันจะมีกลิ่นเหม็นมากกว่าเดิม กลิ่นแรงมากกว่าเดิม กลิ่นเหม็นคาว กลิ่นเหม็นเหมือนปลาเน่าเลยอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าถ้าเกิดแบบเป็นท่านผู้ชายแล้วยืนปัสสาวะอยู่ในปั๊มแล้วคนหันมามองอ่ะ อันนั้นน่ะหน้าหน้าละอันตรายละแบบมีกลิ่นรุนแรงนะฮะ ก็ให้ระมัดระวัง โดยส่วนใหญ่เกิดจากภาวะติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะ และสิ่งที่สำคัญเนี่ยนะฮะ การติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะเนี่ย ผมไม่ค่อยแนะนำให้ซื้อยาทานเอง เพราะเดี๋ยวเชื้อจะดื้อยานะครับ การติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะเนี่ย ผู้หญิงมักจะเป็นมากกว่าผู้ชาย เพราะว่าผู้หญิงเนี่ยมีท่อทางเดินปัสสาวะสั้น เวลาเชื้อโรคเนี่ยมันจะมุดเข้าไปได้ทางนั้น แล้วก็ติดเชื้อได้ง่าย แต่ส่วนใหญ่ผู้ชายเนี่ยนะ ถ้ามีภาวะติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะเนี่ย แปลว่าน่าจะมีปัญหาอะไรบางอย่างในส่วนลึกของร่างกาย ควรพบแพทย์โดยเร่งด่วนนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะฮะ ถ้ามีลักษณะของอ่า กลิ่นที่เหม็นนะฮะ มีเลือดไหลนะครับ ฉี่กระปิดกระปอยอะไรพวกนี้นะฮะก็แนะนำเลยว่าให้พบแพทย์นะฮะ อย่าไปซื้อยาทานเอง เพราะว่าเดี๋ยวเชื้อเชื้อดื้อยาแล้วงานงอกเลย ลำบากมากๆนะครับ มาต่อกันที่ข้อที่สามครับ ข้อที่สามคือเข้าห้องน้ำบ่อยมากๆ คำว่าบ่อยเนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่าปกติคืออะไร โดยปกติเนี่ยการปัสสาวะของเราแต่ละวันนะฮะ ตอนกลางวัน สามถึงห้า ครั้งต่อวัน ถ้าไม่เกิน ห้า ครั้งไม่ซีเรียส ตอนกลางคืน หนึ่งถึงสอง ครั้งต่อวัน โดยเฉลี่ย หนึ่ง ครั้ง ถ้าเกิน สอง ครั้งขึ้นไปหรือ สอง ครั้งตลอดเวลาเนี่ย มันจะทำให้การนอนของเรามีปัญหา เพราะฉะนั้นแล้วอาจจะต้องปรึกษาแพทย์นะครับ แล้วก็หาสาเหตุนะครับ สาเหตุนี่มีมากมายเลยนะครับ เช่นดื่มน้ำเยอะไปนะฮะ โดยเฉพาะก่อนนอน บางคนก่อนนอนเนี่ยดื่มน้ำสามแก้วอย่างนี้มันก็เกินไป แต่ผมแนะนำให้ดื่มน้ำก่อนนอนสักครึ่งแก้วนะครับเพราะว่าตอนนอนเราขาดน้ำนะ คือถ้าดื่มแล้วปัสสาวะไม่มากนะ ก็แนะนำให้ดื่ม แต่ถ้าดื่มครึ่งแก้วแล้วท่านปัสสาวะทั้งคืนก็ไม่ต้องดื่มนะฮะ ก็ลองปรับเปลี่ยนให้เข้ากับชีวิตของเรา อันที่สองคือเฮ้ยลองเช็คดูซิอากาศมันหนาวเย็นมากไหมเพราะอากาศหนาวมากเนี่ยเราไม่สามารถที่จะขับความร้อนออกทางเหงื่อได้นะครับเราก็เลยขับออกทางปัสสาวะแทนเราก็เลยปัสสาวะบ่อยนะครับอันที่สามเบาหวานหรือเปล่าเบาหวานเบื้องต้นเนี่ยจะปัสสาวะบ่อยเพราะฉะนั้นต้องดูเลยถ้าท่านเป็นคนกินหวานบ่อยมากในครอบครัวเป็นคน มีมีคนเป็นเบาหวานอะไรอย่างเงี้ยนะฮะต้องเลยนะฮะต้องดูเลยว่าเฮ้ยเป็นหรือเปล่ารีบไปตรวจนะครับไปตรวจประจำปีไปตรวจน้ำตาลในเลือดไปตรวจน้ำตาลในปัสสาวะนะครับและอีกอันหนึ่งสุดท้ายก็คือว่าท่านดื่มกาแฟเยอะหรือเปล่าดื่มแอลกอฮอล์เยอะหรือเปล่าพวกนี้เนี่ยเขาเรียกว่ามันเป็น diuretic ชนิดหนึ่งก็คือเป็นเขาเรียกว่าเหมือนยาขับปัสสาวะชนิดหนึ่งนั่นเองครับมีฤทธิ์พอสมควรเลยนะฮะเวลาท่านดื่มกาแฟมากๆหรือดื่มแอลกอฮอล์มากๆจะพบว่าต้องเข้าห้องน้ำบ่อยมากๆอันนี้ก็ถือว่าไม่ได้ผิดปกติอะไรนะครับผมโอเคครับมาต่อกันที่ข้อสุดท้ายข้อที่สี่ครับนั่นก็คือปัสสาวะนานกว่าปกตินะครับนานกว่าปกติหมายความว่าอะไรหมายความว่าโดยปกติเนี่ยท่านผู้ชายเนี่ยเข้าปัสสาวะเข้าห้องน้ำเนี่ยก็สัก หนึ่งนาทีเนี่ยผมว่าก็เริ่มนานแล้วนะบางคนสามนาทีห้านาทีเนี่ยโอ้โหยังไม่เสร็จเลยยืนจนแบบปวดหลังอ่ะแบบนี้ครับมีปัญหาครับเรียกว่าต่อมลูกหมากโตนะฮะผู้ป่วยชายนะครับผู้ชายแล้วกันอายุห้าสิบปีขึ้นไปพบเยอะพบแบบเยอะมากเพราะฉะนั้นรีบพบแพทย์ทานยานะฮะหายเลยชีวิตดีเลยท่านคิดดูดิโอ้โหปัสสาวะต้องยืนห้านาทีท้ออ่ะมันไม่ฟินน่ะนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วไปทานยาแล้วเดี๋ยวท่านจะฟินในการเข้าห้องน้ำนะครับส่วนคุณผู้หญิงนะฮะก็จะพบว่าอาจจะมีปัสสาวะกระปิดกระปอยมันเลยทำให้นานน่ะมันไม่เสร็จสักทีนะฮะก็คือติดเชื้อทางเดินปัสสาวะแบบนี้ก็พบแพทย์แล้วก็ได้รับยารักษาเดี๋ยวก็หายครับเพราะนั้นไม่ต้องกลัวนะฮะให้สังเกตปัสสาวะของท่านนะครับถ้ามีสี่สิ่งนี้นะครับและที่ผมเล่าให้ฟังนะครับให้รีบไปพบแพทย์นะครับแล้วชีวิตของท่านจะดีขึ้นอย่างคาดไม่ถึงครับคราวนี้ครับผมขออนุญาตสรุปนะครับอันตรายสุดๆถ้าปัสสาวะของท่านมีสี่สิ่งนี้ครับก็ต้องบอกงี้ฮะว่าการเข้าห้องน้ำเนี่ยมันเป็นความสุขของมนุษยชาติถ้าเราเข้าห้องน้ำแล้วมันมีปัญหาใช่ไหมครับเจ็บแสบติดขัดนานทุกทรมานไม่สุดอย่างนี้เป็นไงครับ แย่มากๆบอกเลยรักษาได้มาดูกันครับว่าสี่สิ่งนี้เนี่ยมีอะไรบ้างถ้ามีแล้วรีบพบแพทย์โดยด่วนครับหนึ่งคือสีของปัสสาวะไม่เหมือนเดิมปัสสาวะโดยสีปกติเนี่ยก็จะเป็นประมาณเหลืองอำพันนะ เหลืองอ่อนๆนะฮะเหมือนเบียร์ใส่น้ำแข็งที่ละลายแล้วโอ้โหสุดยอดนะฮะแต่ถ้าสีเปลี่ยนไปเช่นมีสีแดงให้นึกว่าเฮ้ยมันมีเลือดผสมหรือเปล่าการมีเลือดผสมเช่นมีการอักเสบการติดเชื้อมีก้อนเนื้อนะครับหรือว่ามีประจำเดือนมาผสมปนเปื้อนนะฮะหรือว่าการทานอาหารบางอย่างเช่นแครอทก็พบได้นะครับก็ลองดูนะฮะถ้าเกิดสมมุติว่าเออมีตลอดก็พบแพทย์นะฮะสีเหลืองเข้มมักจะเกิดจากการขาดน้ำนะครับทานน้ำน้อยน้อยกว่าวันละ สองพัน ซีซีเสี่ยงนิ่วนะครับเสี่ยงไตเสื่อมเรื้อรังใน ระยะเวลายาวนานเพราะนั้นทานน้ำอย่างมากอ่าอย่างอย่าให้น้อยกว่า สองพัน ซีซีต่อวันสีส้มนะฮะส่วนใหญ่เกิดจากยานะครับลองดูซิมียาทำให้ปัสสาวะสีส้มหรือเปล่าแล้วก็ต่อมาอันสุดท้ายสีเขียวสีเขียวนี่แหมเนื้อไตน่าจะมีปัญหารีบพบแพทย์โดยด่วนครับ มาต่อกันที่อ่าอย่างที่สองครับที่อันตรายเลยคือกลิ่นที่ไม่คุ้นเคยนะฮะกลิ่นที่คุ้นเคยอ่ะท่านก็ดมกันมาตั้งแต่เด็กแล้วนะฮะกลิ่นปัสสาวะนะฮะก็ประมาณนั้นนั่นแหละนะฮะถ้ากลิ่นมันเหม็นกว่าเดิมเหม็นคาวกว่าเดิมหรือว่าเฮ้ยมันรู้สึกแปลกมากๆเลยนะครับโดยส่วนใหญ่เกิดจากการติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะซึ่งการรักษาก็คือการให้ยาฆ่าเชื้อแต่ไม่แนะนำให้ไปซื้อยาทานเองนะครับไม่แนะนำเลยเพราะอะไรเพราะว่าเดี๋ยวเชื้อจะดื้อยาแล้วรักษายากมากๆเลยนะครับคุณผู้หญิงเนี่ยจะหายง่ายนะครับแล้วก็เป็นบ่อยแต่คุณผู้ชายเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่ติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะเนี่ยต้องหาสาเหตุเพราะว่ามันมักจะมีอะไรแอบซ่อนอยู่นะครับโอเคครับมาต่อกันที่อย่างที่สามครับที่ต้องระวังคือเข้าห้องน้ำบ่อยมากหรือถี่มากเราต้องมารู้ก่อนว่าปกติเท่าไหร่กลางวันไม่เกิน สามถึงห้า ครั้งกลางคืนไม่เกิน หนึ่งถึงสอง ครั้งเพราะฉะนั้นถ้ากลางวันท่านมากกว่าห้าครั้งตลอดกลางคืนท่านมากกว่าสองครั้งตลอดแบบนี้นะครับถือว่าบ่อยเกินไปนะครับบ่อยมีสาเหตุจากอะไรเพียบเยอะแยะดื่มน้ำเยอะไปวันหนึ่งดื่มที สี่ห้า ลิตรนะฮะก่อนนอนดื่มอีกสามแก้วอย่างนี้เข้าห้องน้ำทั้งคืนก็ไม่เหมาะนะครับอันที่สองอากาศหนาวมากระบายความร้อนทางเหงื่อไม่ได้มันเลยระบายทางปัสสาวะแทนแบบนี้อ่าก็ไม่ไม่เป็นไรมีสาเหตุอันที่สาม เฮ้ยเป็นเบาหวานหรือเปล่าในครอบครัวเป็นเบาหวานหรือเปล่าชอบกินหวานหรือเปล่าดูแลสุขภาพไม่ดีหรือเปล่า อาการเบาหวานเบื้องต้นปัสสาวะเยอะนะครับต้องระมัดระวังปัสสาวะบ่อยอันต่อมานะครับดื่มกาแฟเยอะเปล่าดื่มแอลกอฮอล์เยอะเปล่าพวกนี้ครับเป็นยาขับปัสสาวะชั้นดีเลยนะฮะเข้าห้องน้ำกันทั้งวี่ทั้งวันนะครับก็ต้องระมัดระวังนะฮะทานอย่างพอเหมาะพอสมนะฮะกาแฟแนะนำเป็นกาแฟดำวันหนึ่งนะฮะสักสองแก้วกำลังสวยนะฮะถ้าเกินสี่แก้วเนี่ยไม่ค่อยแนะนำแล้วนะครับส่วนเรื่องของแอลกอฮอล์นะฮะไม่ทานได้ก็ดีนะครับไม่ทานก็ได้ก็ดีนะฮะบางคนบอกทานแล้วอายุยืนบอกทานอย่างอื่นก็อายุยืนเหมือนกันครับโอเคครับมาต่อกันที่ข้อที่สี่ครับ ปัสสาวะนานผิดปกติอันนี้พบในเพศชายบ่อยมากโดยเฉพาะอายุห้าสิบปีขึ้นไปนะครับก็คือเกิดจากต่อมลูกหมากโตนั่นเองนะฮะแล้วรักษาได้รักษาไม่ยากทานยาแป๊บเดียวการเข้าห้องน้ำของท่านเนี่ยจะเหมือนขึ้นสวรรค์อีกครั้งหนึ่งนะฮะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราเข้าไปห้องน้ำเนี่ยปัสสาวะทีหนึ่งสามนาทีห้านาทีไม่เสร็จมันทรมานนะฮะนาทีหนึ่งควรจะเสร็จแล้วควรจะฟินแล้วอันนี้ไม่ใช่ห้านาทีโอ้โหยังไม่เสร็จเลยนะฮะยืนจนคนข้างๆเนี่ยเข้าปั๊มเนี่ยเปลี่ยนไปสี่คนห้าคนแล้วนะฮะท่านเพศท่านชายเนี่ยโอ้โหเซ็งมากเพราะนั้นทานยาครับหายได้แล้วก็ชีวิตจะดีขึ้นมากส่วน คุณผู้หญิงส่วนใหญ่ก็จะเป็นปัสสาวะกระปิดกระปอยมากกว่ามักจะเกิดจากการติดเชื้อก็พบแพทย์แล้วก็รับยารักษาครับนี่ก็คือเรื่องของสี่สิ่งในปัสสาวะที่ท่านจะต้องดูแลให้ดีครับโอเคครับก่อนไปครับอย่าลืมกดกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งขอบคุณครับบ๊ายบาย สวัสดีครับผมหมอท๊อปครับขอบคุณมากครับที่คุณกดดูคลิปนี้ครับ คุณอาจจะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe คุณจะเป็นคนหนึ่งที่ช่วยให้คนไทยกว่าเจ็ดสิบล้านคนมีสุขภาพดีขึ้นครับ และอย่าลืมดูจนจบนะครับเพื่อจะมั่นใจที่ว่าคุณจะไม่พลาดสิ่งสำคัญในชีวิตไปขอบคุณมากครับขอบคุณจากหัวใจ